สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเลขเด็ดปฏิทินจีนมาให้ท่านรับชมอีกแล้วนะคะ ปฏิทินจีนนี่เด็ดแล้วก็ให้โชคให้ลาภกับหลายๆท่านมาแล้วนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2563 งวดนี้มีเลขอะไรบ้าง เป๊ะปังขนาดไหนเราไปรับชมกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ปฏิทินจีนงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เลขที่เขียนแล้วก็ให้ท่านรับชมนี่ เขาเขียนเขาเกี่ยวพันกันเป็นอย่างนี้นะคะ เลขมันเกี่ยวมันพันกันลากเส้นไปไขว้กันไปไขว้กันมานะคะ นี่เลยนะคะ ดูค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆพิจารณานะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งทางช่อง 3A นะคะ มองเห็นเป็นเลขนี้นะคะ มองแล้วคล้ายเลข 7 นะคะ เลข 4 ก็คล้ายนะคะ เลข 5 เลข 8 เลข 1 ก็ได้นะคะ เลข 9 หรือเลข 6 ก็ได้นี่เลยนะคะ ทั้งหมดนี่มันเกี่ยวมันพันกันนะคะ โยงกันไปโยงกันมานะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าแต่ละคนจะมองเป็นเลขอะไรนะคะ แล้วแต่คนจะจับเอาตรงโน้นเอาตรงนี้ไปจัดชุดนะคะ นี่เลยนะคะ เลขปฏิทินจีนงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2563 นะคะ งวดที่ผ่านมานี่ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงเฮงนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ